อยากจะร้องให้ได้เสียงแบบศิลปินต้องทำยังไง วิธีการในการฝึกของครูนะคะ ถ้าเราอยากจะก๊อปปี้ศิลปิน เราก็ต้องฟังศิลปินคนนั้นเยอะๆเลยค่ะ เพื่ออะไรคะ เพื่อเราจะได้ซึมซับสำเนียงการร้องของเขานะคะ ภาษาที่เขาใช้ ถ้าเราฟังภาษาต่างประเทศนะ เราก็ต้องฟังภาษาของเขามากๆค่ะ แล้วก็ดูเทคนิควิธีการร้องว่าเขาใช้เทคนิคอะไร อันนี้สำคัญเลย ครูจะยกตัวอย่างเพลงที่ครูฝึกนะคะ ก็คือเพลง Gone ของโรเซ่ค่ะ ครูบอกเลยว่าเทคนิคที่ครูใช้เนี่ย ทุกวันนี้ไม่สามารถใช้ได้กับเพลงนี้ เพราะว่ามันจะไม่เข้ากับเพลง ครูก็เลยเจอกันคนละครึ่งทาง มันจะมีท่อนหนึ่งที่เขาร้องว่า Oh my love is gone ถ้าครูหมิวร้องจะใช้วิธีการนี้ ก็คืออะไรคะ มีเสียงที่มีความก้องกังวานในโพรงปาก แต่เทคนิคของโรเซ่ก็คือจะไม่มีตรงนี้ จะมีความแบนแล้วเฮดเลย เสียงจะคมๆแบนๆนะคะ ก็จะมีความลำบากกับครูเลย เพราะว่าอะไรคะ ครูไม่ค่อยถนัดการร้องแบบนั้น เพราะครูรู้สึกว่าครูถูก train มาอีกแบบหนึ่งนะ ถ้าใครอยากฝึก ให้ขยับปากน้อยๆ อย่าให้มันมีความก้องกังวานมาก Oh my love is gone แค่นี้พอค่ะ แล้วมันจะเหมือนโรเซ่ แต่ถ้าจะเหมือนได้อย่างที่บอกคุณจะต้องฟังเขาบ่อยๆ ฟังเขาบ่อยๆ จนซึมซับสำเนียงและวิธีการ ครูเห็นหลายคนที่ cover นะคะ เหมือนเลยเขาจะกัดฟันร้อง ถ้าคุณอยากให้เหมือนคุณลองดูว่าอย่าให้ฟันบนกับฟันล่างมันหนีกันมาก อย่าขยับปากเยอะเวลาร้องเพลง อย่ามีความก้องกังวานในโพรงปากเหมือนครูมาก แล้วมันจะเหมือนโรเซ่บางๆ ถ้าอยากให้เหมือนเขาอย่าทำเสียงหนาเหมือนครูนะท่อนกรนี่ไม่ได้เลยนะ มันอาจจะเพราะในอีกแบบนึงอะแต่มันไม่เข้ากับเพลง แล้วก็ไม่เข้า คือคนฟังอะยังคงติดการฟัง original version เขาจะรู้สึกว่ามันประหลาด ก็ถ้าชอบศิลปินคนไหนนะคะ ก็ฟังเขามากๆเลยค่ะ แล้วก็ดูว่าเขาใช้วิธีการไหน copy ทุกอย่างเลยค่ะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เราจะต้องพยายาม present ตัวเองด้วยนะ ให้คนจดจำในเสียงของเราด้วยค่ะว่าสไตล์การร้องของเราเป็นแบบนี้สำหรับใครที่ยังหาแนวทางในการยึดไม่ได้ว่าเราจะไปในทิศทางไหนค่ะ ก็ใช้วิธีการ Copy ลอกเลียนศิลปินก็ได้ นะคะแต่ว่าพอเราเริ่มเติบโตขึ้นเนี่ยครูก็อยากให้เริ่มมองหาว่าวิธีการเทคนิคไหนที่มันเข้ากับลักษณะเสียงของเรา เราไม่จำเป็นต้องเหมือนใครก็คือเป็นตัวของตัวเองดีที่สุดเพราะเราจะทำมันไปได้ตลอดเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ